ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่าน มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาฟันธงเลขสองตัวล่างรัฐบาลกัน สูตรนี้ เวลาคิดออกมาแล้วจะได้งวดละสามชุด อย่างงวดนี้ออกสาม สองแบบนี้ แบบนี้ถูก งวดนี้จะเป็นสาม หก แบบนี้ถูก งวดนี้แปด ห้า และงวดนี้ศูนย์ หกงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับนี่คือข้อมูลงวดที่ผ่านผ่านมานะครับกับสูตรตัวนี้ทีนี้งวดหน้า งวดหน้าตัวเลขก็จะได้ประมาณนี้หลักสิบจะเป็นห้า เก้า สี่ ถ้าจะไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลักสิบให้ติดไว้หลักหน่วยสอง สาม สี่ ห้า หก จดเอาไว้ดูได้วันที่สิบหกพฤษภาคมนั่นเอง ทีนี้เรามาดูการคำนวณตัวเลข เรามาดูที่ไปที่มาของเลขห้า เก้า สี่ และหลักหน่วยห้าตัวนี้ เรามาดูวิธีตัดเหลือแค่ตัวเดียวทำกันยังไง นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เลขทุกตัวมีที่ไปที่มาแน่นอน ผมจะทำตัวอย่างให้ดูก่อน ทุกคนจะได้รู้จุดตำแหน่ง วิธีการบวกเลขนั่นเอง เราเรียกว่าจุดขยันออก อย่างเช่นวันที่หนึ่งเมษายนเลขที่ออก หก แปด เจ็ดกับสาม หกเราก็นำรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองมาคำนวณนั่นเอง เรียงให้ถูกต้อง จุดขยันออกหลักสิบจะเป็นหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า สิบที่สองเลขหน้าและสิบที่สองเลขท้ายนั่นเองมีสามจุด ส่วนจุดขยันออกฝั่งหลักหน่วยก็จะมีเลขหลักพัน หลักร้อยและหลักหน่วยสองตัวล่างนั่นเอง จำจุดขยันออกไว้ให้ดีนะครับทุกงวดใช้จุดนี้ วิธีการบวกเลขห้า หก หก ห้าบวกหก และบวกหก ห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด พอได้เจ็ดแล้วนะครับให้ทุกคนบวกไปสองแต้มก่อนอันดับแรก เจ็ดบวกสองนะครับจะได้เลขเก้า แบบนี้ เก้าให้เพิ่มไปสี่แต้มจะได้เลข สามและเพิ่มไปห้าแต้มจะได้เลขแปด ให้เพิ่มตามสเต็ปนะครับ สองนี้ให้บวกทุกครั้ง แบบนี้ นะครับสองบวกทุกครั้งบวกได้เก้า เพิ่มสี่แต้มและเพิ่มห้าแต้มตามสเต็ปนะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าหวยไม่ใช่ถูกได้ง่ายๆนะครับหลักสิบฟันธงเก้า สาม แปดนั่นเอง หลักหน่วยเก้า หก หกบวกกัน เก้าบวกหกและบวกหก เก้าบวกหก สิบห้า ห้าบวกหก สิบเอ็ดคือหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าแบบนี้ ถ้าจับคู่กันจะได้สิบห้าคู่สามตัวกับห้าตัว แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมด เรามีวิธีตัด หลักหน่วยเราจะตัดออกมาแค่ตัวเดียวให้วงไปที่ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยและครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองสองจุดแรกคือหกบวกหก แต่จะมีอีกตัวหนึ่งเพราะในแต่ละหลักจะมีสามจุดแบบนี้ อีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขสาม เราก็บวกกันหก หก สิบสอง สอง สามได้ห้า ห้าให้เพิ่มไปห้าแต้มจะได้เลขศูนย์นั่นเองสิบคือศูนย์ นี่คือตัวตัด เราก็ดูว่าข้างบนกับข้างล่างตัวไหนที่ซ้ำกันจะมีแค่ตัวเดียวตัวนั้นแหละที่เราเลือกออกมา เรานำเลขห้ามาวางข้างหลัง แบบนี้ และแบบนี้นั่นเอง นี่คือเลขสามชุด หนึ่งเมษาออกสิบหกเมษายน ออกแปดห้านั่นเอง ฟันธงถูกต้องเลขแปดหลักหน่วยเออหลักสิบ แบบนี้นำสลากที่เราเลือกไปขึ้นเงินได้ งวดถัดไป ไปจดข้อมูลมาให้ถูกต้องวงไปที่เดิมหลักหน่วยที่หนึ่ง และสิบที่สองเลขหน้า สิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง วงไปที่เดิมหลักพันหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งและหลักหน่วยสองตัวล่าง สาม ห้า หก สาม บวกห้าและบวกหก ตรงนี้ดูดีๆนะครับสาม ห้าเป็นแปด แปด หกได้สิบสี่ พอได้สี่ให้บวกสองทุกครั้ง สองทุกครั้งนะครับ สี่บวกสองได้หก เพิ่มสี่ได้สิบคือศูนย์แล้วก็เพิ่มห้าได้เท่ากับเลขห้า นะครับ สี่บวกสอง สองบวกทุกครั้งตัวแรกให้เพิ่มไปสี่แต้มและเพิ่มไปห้าแต้มตามลำดับนั่นเอง นะครับอาจจะดูยากหน่อย เดี๋ยวสูตรจะส่งไปให้เดี๋ยวจะเขียนกำกับเอาไว้ว่า บวกตัวไหนบ้างเพิ่มทีละกี่แต้มทุกคนจะได้ทำได้ผมส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หก สอง ห้า หกบวกสองแล้วก็บวกห้า หก สองเป็นแปด แปด ห้า สิบสาม สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ดแบบนี้ ห้าตัวนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง สองจุดแรกวงไปที่ร้อยที่หนึ่งเลขหน้าและร้อยที่สองเลขท้ายนั่นเอง สี่ บวกเจ็ด และจะมีอีกตัวหนึ่งงวดนี้เป็นเลขห้านั่นเอง จะมีสามจุดเหมือนข้างบนนะครับ สี่ เจ็ด สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก เพิ่มไปห้าแต้มจะได้หนึ่งนั่นเอง สิบเอ็ดคือหนึ่ง เลือกตัวเลขออกมา ตัวไหนที่ซ้ำกัน จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น มาวางข้างหลัง ก็จะได้หก หก ศูนย์ หก และห้า หก สิบหก เมษาออกวันที่สองพฤษภาออกศูนย์หกนั่นเอง แบบนี้ตัดเลขถูกต้อง นะครับ สูตรตัวนี้ใครสนใจนะครับ อยากนำไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถติดต่อรับได้นะครับ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ พิมพ์เบอร์นี้ในช่อง ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง ทักมาหาผมได้หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย สูตรที่ผมจะส่งไปให้จะมีทั้งสูตรสามตัวและสองตัวนั่นเอง จะบอกวิธีคิดทุกจุดทุกตำแหน่ง นะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีสองจุดแล้วขาดอีกจุดหนึ่งมาวางนะครับ เราก็จะตัดเลขเหลือแค่ตัวเดียวมาวางเป็นหลักหน่วยตรงนี้ นะครับ คิดง่ายใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนนะครับ สนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ ทีนี้เรามาดูงวดหน้า เรามาดูวันที่ สิบหก พฤษภาคมกันนะครับ หน่วยที่หนึ่ง สิบที่สองเลขหน้า และร้อย สิบที่สองเลขท้ายนั่นเอง ฝั่งหลักหน่วยวงหลักพัน หลักร้อยและหลักหน่วยสองตัวล่าง หก หนึ่ง หก บวกกันนะครับ หก หนึ่ง และหก บวกกันได้ เจ็ด เจ็ด หก สิบสาม แล้วอย่าลืมนะครับ บวกสองก่อนอันดับแรก ประจำนะครับ ผมจะเขียนเอาไว้ บวกประจำคือเลขสองตัวนี้ สาม สอง ได้ห้า ห้าเพิ่มสี่นะครับ จะได้เก้า เก้าเพิ่มสี่นะครับ จะได้สามนั่นเอง แบบนี้ อ่า ไม่ใช่ครับ ขอโทษทีนะครับ เพิ่มสี่ และก็เพิ่มห้านะครับ แบบนี้ ตัวนี้จะเป็นเลขสี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นเลขสี่นะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ หวยไม่ใช่ถูกได้ง่าย สูตรก็เลยยากไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเราดูตามสเต็ป จำแค่จุดนี้เราสามารถที่จะบวกได้ถูกต้องนั่นเอง สรุปแล้วหลักสิบวันที่ สิบหก พฤษภาคมเลขที่เราฟันธงจะเป็นห้า เก้า และ สี่ นั่นเอง ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ได้เลยนะครับ สาม สาม หก สาม บวก สาม แล้วก็บวก หก ได้ สิบสอง คือ สอง สอง เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า และเป็น หก และหลักหน่วยให้เราเลือก สอง สาม สี่ ห้า หก นั่นเอง นะครับ แต่ถ้าเราจะเลือกแค่ตัวเดียว จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง คือ แปด กับ หก อีกจุดหนึ่งนะครับ ไปดูที่สูตรที่ผมส่งไปให้จะมีบอกว่าเอาตัวไหนมาบวกนะครับ บวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีตัวเดียว นะครับ ที่ซ้ำกันนะครับ เอามาวางข้างหลังตรงนี้ นะครับ อย่าลืมนะครับ หลักสิบ ห้า เก้า ตัวนี้เป็นเลขสี่นะครับ บวกไปห้าแต้ม บวกสี่ บวกห้านั่นเอง นะครับ นี่คือเลขที่เราฟันธงให้วันที่ สิบหก พฤษภาคม ห้าเก้าสี่ นะครับ ห้าเก้าสี่ และ สองสามสี่ห้าหก นั่นเอง ชอบตัวไหนก็ลองจับคู่ดูนะครับ แต่หลักหน่วยจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ เลขห้าตัวนี้ เราต้องรู้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ นะครับ สนใจก็ ศูนย์ หก ห้า แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ หรือจะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม ชุดไหนจะออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ สูตรของเรานะครับ ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าหวยรัฐบาลเท่านั้น นะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีลาภ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ และสำคัญสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ